สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช โฆษกสำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีสันนทีประยูรรัตน์บอกถึงกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมปฏิเสธจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับนายพลจอจานกับทางจเรตำรวจโดยอ้างว่าเรื่องร้องเรียนก่อนหน้านี้ไม่มีความคืบหน้าว่านายอัจฉริยะได้มาให้ถ้อยคำที่จะเป็นประโยชน์ในเรื่องที่พาดพิงถึงข้าราชการตำรวจบางนายว่ามีการกระทำในเรื่องที่น่าจะผิดกฎหมายโดยระบุว่ามีหลายเรื่องที่เคยร้องเรียนไปก่อนหน้านี้แล้วยังไม่คืบหน้า อย่างแรกต้องขอบคุณที่ตั้งใจดำเนินการและพยายามดูไทม์ไลน์ของการทำงานของผู้ตรวจราชการสำนักงานจเรตำรวจ ในกรณีของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนึ่งในพื้นที่ภาคใต้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดซึ่งนายอัจฉริยะได้มาร้องเรียนไว้แล้วและได้มีการกล่าวถึงว่าสำนักงานจเรตำรวจมีความเห็นยุติเรื่องนี้ จึงได้มีการตรวจสอบเรื่องดังกล่าวขอชี้แจงว่าทางคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งสำนักงานจเรตำรวจแต่งตั้งขึ้นใช้เวลาดำเนินการนับตั้งแต่ประธานรับทราบจนกระทั่งเรื่องเสร็จสิ้นใช้ระยะเวลาสามสิบสามวันในภาพรวมประเด็นที่ร้องเรียนมาเกือบทั้งหมดเป็นประเด็นที่มีเหตุสงสัยมีมูล จึงได้ส่งเรื่องให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อแต่งตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงต่อไปซึ่งเรื่องดังกล่าวไม่ได้ยุติยังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง คณะกรรมการได้มีมติในต้นเดือนกุมภาพันธ์จากการตรวจสอบหลักฐานในเบื้องต้นว่ามีมูลต้องสงสัยเชื่อว่ามีหลายประเด็นที่น่าจะเกี่ยวข้องกับการกระทำในบางเรื่องที่ดูแล้วไม่เหมาะสมและอาจจะผิดกฎหมายตามที่ผู้ร้องได้ร้องเรียนมา ห้าถึงหก ประเด็นซึ่งจะมี สามถึงสี่ ประเด็นที่สอดคล้องได้มีการดำเนินการโยกย้ายออกจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งทางจเรตำรวจได้ชี้ว่าให้ดำเนินการตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงเพื่อดำเนินการทางวินัยต่อไป ส่วนกรณีการร้องเรียนเกี่ยวกับการเลื่อนยศให้กับตำรวจยศร้อยตำรวจเอกในพื้นที่ภาคตะวันออกพัวพันกับการพนันออนไลน์พลตำรวจตรีสันนทีบอกว่ากรณีนี้เดิมเขามีชั้นยศเป็นร้อยตำรวจเอกการแต่งตั้งในรอบนี้เขาเป็นว่าที่พันตำรวจตรีแต่จริงๆแล้วเดิมตำรวจนายนี้มีตำแหน่งเป็นสารวัตรอยู่แล้วซึ่งการเป็นสารวัตรครองยศได้ตั้งแต่ร้อยตำรวจเอกถึงพันตำรวจโทรอบนี้เมื่อครองยศจนครบก็เลื่อนเป็นว่าที่พันตำรวจตรีดังนั้นอาจจะเป็นความเข้าใจผิดได้ว่าเลื่อนสูงขึ้นแต่จริงๆแล้วเป็นวงรอบในการแต่งตั้งโยกย้ายประจำปีตามคำสั่งของตร.เป็นกรณีการหมุนเวียนตามปกติ ส่วนของผู้บังคับการที่ถูกร้องก็ได้ถูกย้ายไปอยู่ในตำแหน่งอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องในพื้นที่และสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ระหว่างการพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป กรณีนี้จึงไม่ใช่การยุติการตรวจสอบอย่างที่นายอัจฉริยะแถลงข่าวและใช้เป็นเหตุผลปฏิเสธการให้ข้อมูลนายพลจอจานที่พัวพันเว็บพนันออนไลน์กับทางจเรตำรวจ ทั้งนี้นายอัจฉริยะควรกลับมาให้ข้อมูลนายพลจอจานส่วนเรื่องอื่นที่ร้องเรียนนั้นก็ได้ดำเนินการตามกรอบเวลาและพยานหลักฐานไปเรียบร้อยแล้วการใช้เวลาตรวจสอบ สามสิบสาม วันถือว่ารวดเร็วเพราะบางเรื่องใช้เวลาตรวจสอบกว่า สามร้อย วันเชื่อว่านายอัจฉริยะน่าจะพอใจ สำหรับความคืบหน้าการตรวจสอบนายพลจอจานตามที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงตรวจสอบนั้นพลตำรวจตรีสันนทีบอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการเชิญผู้ร้องทั้งนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนายสันธนะประยูรรัตน์นายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์และนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เข้าให้ข้อมูลในประเด็นที่จำเป็นและจะพิจารณาว่าจำเป็นต้องเชิญนายพลจอจานเข้าให้ข้อมูลหรือไม่แต่ยอมรับว่าทางจเรตำรวจทราบว่านายพลจอจานคือใครอย่างที่สังคมเข้าใจและมีข้อมูลของนายพลจอจานอยู่แล้วบางส่วนแต่ยังต้องการข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ร้องโดยได้ขอขยายระยะเวลาสอบสวนไปอีกสามสิบวันจากเดิมที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำหนดให้แล้วเสร็จภายในสิบห้าวัน ส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะได้มาติดป้ายที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติทางผบตรได้ส่งเรื่องให้พลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติต่อมาจเรตำรวจแห่งชาติได้เร่งรัดให้นำมารวมกับคณะกรรมการที่ดำเนินการอยู่แล้วในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าว ทุกเรื่องที่มีการดำเนินการหลายเรื่องขณะนี้อยู่ระหว่างการเชิญผู้ร้องมาให้ถ้อยคำเพราะอยากได้ประเด็นเมื่อได้ประเด็นจากผู้ร้องแล้วจะได้ไปรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ขณะเดียวกันได้ตรวจสอบคู่ขนานไปกับผู้ร้องในเรื่องเอกสารของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งอยู่ระหว่างการรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแม้อาจจะไม่รวดเร็วทันใจแต่ทำให้การดำเนินการมีความรอบคอบรัดกุมซึ่งทางจเรตำรวจแห่งชาติมีนโยบายสำคัญคือทุกสัปดาห์ใน สามถึงเจ็ด วันจะประชุมกับคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องร้องเรียนว่าได้ดำเนินการถึงไหนแล้วเพราะหากดำเนินการล่าช้ากว่ากรอบที่กำหนดไม่ใช่เฉพาะผู้ร้องที่จะรู้สึกว่าล่าช้าทางคณะกรรมการก็อาจจะถูกพิจารณาภาคทัณฑ์เช่นเดียวกัน ทางผู้บังคับบัญชาของสำนักงานจเรตำรวจได้เน้นย้ำเสมอขอให้จเรตำรวจพิจารณาดำเนินการให้ถูกต้องอย่างเต็มที่และขอให้ผู้ร้องสบายใจไม่ต้องวิตกกังวลเพราะว่าการดำเนินการอะไรจะดูทีละประเด็นและดูรายละเอียดพอสมควรมีวิธีปฏิบัติอยู่ขอให้ความมั่นใจว่างานจเรตำรวจเป็นงานที่มีคุณภาพและต่อยอดความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในสังคม